คือ
อืม
นะครับเรื่องจริงที่ ทุกท่านอาจจะเคยพบเห็นบ้าง แต่หนึ่งในล้านเท่านั้นครับที่จะ พบเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ หลังจากที่ cake ซูมเข้าที่หน้า คนนี้คนนี้เลย
เออ
คนนี้เลย หลังจากที่น้องคนนี้เนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุ
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
นะครับ โดยการกระโดด นะครับลงจากรถสองแถว
เออ
ย้ำนะครับต้องเป็นรถสองแถวนะครับที่ขับขึ้นมาบนพื้นที่มี slope นะครับประมาณ สามสิบห้า องศา นะครับด้วยระยะความเร็วประมาณ นะครับ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโดดถอยหลังด้วย นะครับแรงเหวี่ยงนะครับ
เออ
ห้า นิวตัน นะครับ จะสามารถ
เออมันก็คงจะเบลอร์น่ะแหละ
มี
ตกคนแรกมันเบลอแหละ
พลังพิเศษ นะครับ เมื่อกี้ทดสอบ
อีพวกอีพวกในรถอะช็อกกันทุกคนนะ
นะครับที่ เกิดขึ้น
ก็ว่าอยู่ๆมันโดดได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือช็อกว่ามันกล้าโดด
นะครับ ความสามารถพิเศษที่ได้มาจากการเกิดอุบัติเหตุนั้น
อืม
นะครับ cake ครับ เราลองทดลอง ให้กล้องดูหน่อยครับ
ก็มันถลอก มันถลอกศอกกับ
ดูนะครับ
หลังมือกับหัวเข่า
สังเกตนะครับ
ทั้ง
ไม่ต้องซูมนะครับไม่ต้องซูมนะครับ
หัวเข่าข้างซ้ายศอกสองข้าง แล้วก็หน้าถลอกนิดหน่อย
เริ่มครับ
แล้วก็มีแผลในปากเพราะฟันมันคงขบอะนะ
เริ่มครับ ดูครับ
เพราะฟันหน้ามันโยกสามสามซี่อะ
ดูครับ
ฟันหน้าบนน่ะ
ไม่น่าเชื่อครับ เป็นไปได้ยังไง